ในเวลานั้น ช่องแคบเดรกเต็มไปด้วยลมพัดแรงที่โหมกระหน่ำทำให้เกิดคลื่นสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ที่ดูเกือบดำ ผิวน้ำทะเลทั้งหมดปั่นป่วนอย่างรุนแรง ราวกับน้ำเดือด ไม่ใช่ภาพที่สวยงามเลยแม้แต่น้อย แต่เย่เฉินกลับจ้องมองทะเลที่คลื่นลมแรงอย่างเหม่อลอย เขาเตรียมพร้อมที่จะอดทนต่อฤดูหนาวทั้งหมดของทวีปแอนตาร์กติกา ในการเดินทางไปแอนตาร์กติกาโดยสงสัยว่าการผจญภัยแบบใดจะรอเขาอยู่บนทวีปลึกลับแห่งนี้ในอีก 6 เดือนข้างหน้า ต่างจากฤดูกาลปกติที่มี 4 ฤดูกาล ผู้ที่ทำงานในทวีปแอนตาร์กติกาจะแบ่งฤดูกาลออกเป็น 2 ฤดูเท่านั้น คือฤดูร้อน ซึ่งอยู่ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม และฤดูหนาว ซึ่งอยู่ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม โดยฤดูหนาว ในเวลานั้น ช่องแคบเดรกเต็มไปด้วยลมพัดแรงที่โหมกระหน่ำทำให้เกิดคลื่นสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ที่ดูเกือบดำ ผิวน้ำทะเลทั้งหมดปั่นป่วนอย่างรุนแรง ราวกับน้ำเดือด ไม่ใช่ภาพที่สวยงามเลยแม้แต่น้อย แต่เย่เฉินกลับจ้องมองทะเลที่คลื่นลมแรงอย่างเหม่อลอย เขาเตรียมพร้อมที่จะอดทนต่อฤดูหนาวทั้งหมดของทวีปแอนตาร์กติกา ในการเดินทางไปแอนตาร์กติกาโดยสงสัยว่าการผจญภัยแบบใดจะรอเขาอยู่บนทวีปลึกลับแห่งนี้ในอีก 6 เดือนข้างหน้า ต่างจากฤดูกาลปกติที่มี 4 ฤดูกาล ผู้ที่ทำงานในทวีปแอนตาร์กติกาจะแบ่งฤดูกาลออกเป็น 2 ฤดูเท่านั้น คือฤดูร้อน ซึ่งอยู่ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม และฤดูหนาว ซึ่งอยู่ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม โดยฤดูหนาวจะยาวนานกว่า คือ 7 เดือนเต็ม ตลอด 7 เดือนข้างหน้า จะไม่มีนักท่องเที่ยวในทวีปแอนตาร์กติกา และเรือพาณิชย์ทั้งหมดจะหยุดให้บริการโดยสิ้นเชิง ปัจจุบันยังคงมีเรือวิจัยบางลำเดินทางไปและกลับจากแอนตาร์กติกา แต่ภายในปลายเดือนเมษายน เส้นทางการเดินทางไปและกลับจากแอนตาร์กติกาจะถูกระงับอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากแม้แต่เรือวิจัยก็ไม่สามารถรับมือกับอุณหภูมิที่สูงมากในเวลานั้นได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ในเวลานั้น ผู้คนบนทวีปแอนตาร์กติกาจะไม่สามารถออกจากทวีปได้ แม้ว่าพวกเขาจะต้องการก็ตาม และการเดินเรือจะไม่กลับมาดำเนินการอีก จนกว่าจะถึงเดือนตุลาคม ครึ่งปีผ่านไปราวกับพริบตาเดียว เย่เฉินอดกังวลไม่ได้ว่า หากญาติและเพื่อนของเขาประสบปัญหาในช่วงเวลานี้ เขาจะไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้จากระยะไกลในทวีปแอนตาร์กติกา ส่วนภรรยาของเขาเสี่ยวฉูหราน เขายิ่งหมดหนทางที่จะตามหาเธอ และทำได้เพียงภาวนาขอให้เธอปลอดภัย เมื่อเห็นว่าเย่เฉินดูใจลอย หลินว่านเอ๋อจึงถามเขาด้วยความเป็นห่วงว่า คุณชายกำลังกังวลเรื่องที่บ้านอยู่หรือเปล่าคะ เย่เฉินพยักหน้าอย่างตรงไปตรงมา และกล่าวว่า ญาติมิตร เพื่อนฝูง และผู้ติดตามของเราไม่มีใครสามารถปกป้องตนเองจากสมาคมโปชิงได้ เราหวังเพียงว่าสมาคมโปชิงจะไม่เคลื่อนไหว หรือมีความคืบหน้าใด ๆ ในระหว่างที่เราอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา หลินว่านเอ๋อปลอบเขาว่า ตอนนี้คนที่อยู่ในสายตาของสาธารณชน ก็มีแต่ครอบครัวของปู่ย่าตายายของคุณเท่านั้น แต่ฉันเชื่อว่า หูเฟยยานควรระวังพวกเขาและจะไม่ทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย และถอนหายใจ ผมหวังอย่างนั้น หลังจากพูดจบ เขาก็นึกถึงตระกูลเย่ขึ้นมาอีกครั้ง จึงใช้เครือข่ายดาวเทียมบนเรือ ส่งข้อความวีแชทไปหาคุณปู่ สั่งว่า คุณปู่ ช่วงนี้ผมมีธุระต้องไปทำ เลยออกไปไหนไม่ได้ ผมคงกลับไปที่ภูเขาเย่หลิง เพื่อร่วมพิธีบูชาบรรพบุรุษในเทศกาลชิงหมิงปีนี้ไม่ได้แล้ว คุณปู่ช่วยดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย และอย่าเรื่องมากด้วยนะครับ เย่จงชวนตอบข้อความของเขา ถามว่า เฉินเอ๋อ เจ้าไปไหนมา แม้แต่จะกลับมาฉลองเทศกาลชิงหมิง ก็ยังไม่มีเวลาเลยหรือไง เย่เฉินตอบว่า คุณปู่ไม่ต้องถามหรอกว่าผมจะไปไหน ผมจะกลับจีนทันทีที่เสร็จงาน เย่จงชวนจึงกล่าวว่า ตกลง งั้นข้าจะจัดการพิธีบูชาบรรพบุรุษเอง ไม่ต้องห่วง ปีนี้เฉพาะสมาชิกตระกูลเย่โดยตรงเท่านั้นที่จะเข้าร่วมได้ สมาชิกตระกูลสาขาไม่ได้รับอนุญาตให้มาปักกิ่ง เย่เฉินรู้สึกโล่งใจ และตอบว่า งั้นผมคงต้องรบกวนคุณปู่หน่อยแล้วละครับ อ่างจากส่งข้อความไปแล้ว เขาเห็นข้อความตอบกลับจากปู่ว่า พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรหรอก อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ตอบกลับมาอีก แต่ก็วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆ ขณะที่ฉันกำลังจะคุยกับหลินว่านเอ๋อสักครู่ โทรศัพท์ของฉันก็มีข้อความ WeChat เข้ามาอีกแล้ว เมื่อเขาเปิดดู เขาก็พบว่าข้อความ WeChat นั้นไม่ได้มาจากคุณปู่ของเขา เย่จงชวน แต่มาจากหลี่ย่าหลิน เขาคลิกเพื่อเล่นข้อความเสียงที่หลี่ย่าหลินส่งมา และได้ยินหลี่ย่าหลินพูดอย่างประมาว่า คุณเย่ ระบบเครือข่ายภาคดินของเราเพิ่งบันทึกภาพใบหน้าของผู้อาวุโสทั้ง 3 คนของสมาคมทำลายราชวงศ์ชิงในบัวโนสไอเรส